ครับวันนี้นะครับอากาศร้อนมากนะครับสุดท้ายเราก็เดินทางมาถึงที่หาดอ่าวมะนาวนะครับ ที่เขาตันหยง จังหวัดนราธิวาสนะครับ เราสามารถที่จะเดินทางขึ้นไปข้างบนได้นะครับ ไปสำรวจดูศึกษาธรรมชาติได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับก็ผมจะพาทุกท่านไปไหนก่อน ตามมาชมด้วยกันนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับเรามาอ่านวิสัยทัศน์ของอุทยานแห่งชาติอ่าวมะนาวนะครับ ที่เขาตันหยงจังหวัดนราธิวาสเนี่ยโดยจะมีป้ายสร้างไว้ตรงนี้นะครับ มีข้อความเขียนว่ารวมอนุรักษ์ฟื้นฟูพัฒนาศึกษาและเรียนรู้ รวมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป้ายที่สร้างขึ้นนะครับใครมาถึงอ่าวมะนาวนะครับ ก็จะเห็นป้ายนี้กันนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านหน้านะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่จอดรถนะครับ ก็จะมีร้านค้านะครับ มีอยู่มากมายนะครับที่ขายสินค้าไม่ว่าจะเป็นของกินนะครับ อาหารอุปโภคบริโภคแล้วก็จะมีของเล่นด้วย ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางเข้าครับจะเป็นทางเข้าเนี่ยทางเข้านะครับ ทางเข้าด้านในนะครับก็จะเป็นสถานที่ศึกษานะครับ ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาตินะครับ ก็จะมีการแคมปิ้งด้วยนะครับ สามารถที่จะแคมปิ้งได้สำหรับนักท่องเที่ยว อยากจะมาผ่อนคลายเรียนรู้ศึกษาธรรมชาติก็สามารถที่จะพาเต็นท์มาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีจุดชมวิวด้วยนะครับ เขาเขียนว่าจุดชมวิวนะครับหนึ่งกิโลเมตร ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปนะครับ ไปดูว่า ด้านในนะครับมีอะไรบ้าง ไปกันเลย ตรงนี้เราจะเห็นมีป้าย ที่เป็นป้ายชี้ทางนะครับสำหรับ สำหรับจุดต่างๆนะครับ ก็จะมี น้ำตกธาราสวรรค์ด้วยนะครับ ที่อยู่ในนี้นะฮะแล้วก็จะมีจุดชมวิวนะครับ ลานกลางเต็นท์นะครับแล้วก็สำนักงานห้องสุขา เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ที่ละหมาดร้านสวัสดิการนะครับ ห้องสุขา แล้วก็จะมีบอกระยะทางด้วยนะครับ อย่างเช่นที่ละหมาดก็ ห้าสิบ เมตรร้านสวัสดิการ สิบ เมตรนะครับ ห้องสุขา แปดสิบ เมตร ก็จะมีบอกตำแหน่งไว้นะครับ ซึ่งจะสะดวกมากนะครับ ให้กับ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ส่วนพื้นที่ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น วิวของทะเลนะครับ เป็นวิวของหาด นะครับ ซึ่งอาจจะ มันตอนนี้ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ มันสะท้อนแสงอยู่นะครับ อ่านะครับ เป็น เป็นทะเลนะครับ กำลังเป็นทะเลนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีป้ายเขียนว่าอ่าวมะนาวนะครับ ซึ่งใครที่มาเที่ยวอ่าวมะนาวนะครับ ก็จะไม่พลาดที่จะถ่ายรูปตรงนี้นะครับ เป็นป้ายใหญ่ๆเขียนว่าอ่าวมะนาวนะครับ ซึ่งทุกท่านที่ได้มาเที่ยวก็อย่าลืมแล้วกันนะครับ มาถ่ายรูปสวยๆณ ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายรูปสักรูปหนึ่งนะครับ ว่าจะทำให้ป้ายนี้มันสวยขึ้นหรือเปล่า หรือว่ามันจะทำให้แย่ลงนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ส่วนประตูนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาทำมา เพื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ ดูว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ ไปกันเลย ครับทุกคนมันเปลี่ยนจริงๆด้วยนะครับ ดูนะครับ จากเสื้อแขนยาวเนี่ยกลายเป็นแขนสั้นเลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ขำๆนะครับ จริงๆก็เขาทำไว้นะครับ เพื่อ ความสวยงามนะครับ เพื่อเป็น ให้สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยว ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปชม ตรงที่เป็นหินนะครับ ตรงนั้นจะมี วิวที่มีความสวยงามนะครับผมยังจำได้เมื่อ ประมาณสิบปีที่แล้วนะครับผมเคยมาที่นี่หลังจากนั้นก็ไม่ได้มาเลยนะครับ ก็วันนี้จะพาทุกท่านไปชมกันอีกครั้งนะครับว่ามีความสวยงามเพียงใดนะครับก็ไปกันเลยครับเป็นทัศนียภาพที่มีความ สงบนิ่งมากเลยนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่ บางคนนะครับก็ยังไม่รู้จักนะครับยังไม่รู้จักไม่เคยมาเที่ยวที่นี่ แล้วก็ไม่นึกว่า ที่จังหวัดนราธิวาสนะครับจะมีหาด แบบนี้ด้วยนะครับ วิวสวยมากเลยนะครับ น้ำทะเลเนี่ยเป็นสีน้ำเงินเลย สวยงามมาก เป็นพื้นที่ที่มีความสงบเลยนะครับสำหรับ อ่าวมะนาวนะครับ เมื่อเข้ามาฝั่งนี้นะครับก็จะเห็นว่า พื้นที่ส่วนนี้เนี่ยจะมีความสวยงามมากนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกับ ฝั่งเมื่อกี้นะครับ ไปกันต่อนะครับ ขอไปดูอีกสักนิดนึงนะครับว่ามีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับ ก็ถือว่าเดินมาไกลอยู่เหมือนกันครับ อันนี้ก็ยังไม่สุดทางนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถเดินไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า ผมคิดว่าผมคงจะไม่เดิน ไกลไปกว่านี้นะครับ ก็จะ ถ่ายให้ชม ให้ดูประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดิน วนกลับนะครับ แต่ว่าจะไม่เป็นเส้นทางเดิมนะครับ จะเป็น เส้นทาง เป็นฝั่งของทะเลนะครับ ดูนะครับ สังเกตจะมีถนน ทอดยาวไปเลยนะฮะ เป็นถนนคอนกรีตแคบๆไว้ สำหรับทางเดินนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ เลี้ยวกลับนะครับ เลี้ยวกลับประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสรอบหน้านะครับ ก็จะมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับ เนื่องจากว่ามันมีเรื่องราวมากมายนะครับ ในพื้นที่นี้นะฮะ มันมีหลายคอนเทนต์เลยทีเดียวที่จะ แบ่งปันให้กับท่านผู้ชมครับ ก็ค่อยมา รอบหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะกลับ แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวกลับจากจุดนี้แล้วกันนะครับ ลักษณะทรายที่นี่นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสะอาดนะครับ ค่อนข้างสะอาด นะครับตอนนี้ก็ ในเวลาเดินต่อครับเดินกันต่อไปนะครับ
I loved you when I was younger. We were gonna run away from the danger. Drama.
ครับดูกันชัดๆนะครับสำหรับหาดอ่าวมะนาวนะครับเนื่องจากตรงนี้นะผมก็ไม่ได้มาเกือบ หลายปีอยู่เหมือนกันนะครับก็ประมาณสิบ สิบปีขึ้นไปนะครับที่ผมไม่ได้มาณจุดนี้นะครับวันนี้ก็มีโอกาส มาเที่ยวกันอีกครั้งนะครับ แล้วก็เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยพื้นที่นี้ก็ถูกปิดด้วยนะครับเนื่องจากว่า เกิด เหตุการณ์โรคร้ายนะครับอย่างที่ทุกท่านได้รู้กันนะครับก็ เพิ่งเปิดมานะครับ ให้มาใครๆที่ อยากจะมาเที่ยวนะครับในพื้นที่ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็อย่าลืมมาเที่ยวที่ หาดอ่าวมะนาวนี้ด้วยนะครับ ดูนะครับเป็นพื้นที่ที่มีความสวยงามนะครับ ก็ ที่มาก็ส่วนมากก็จะถ่ายรูปกันนะครับ
Just a couple years and we'll
ครับเป็นไงครับเป็น วิวที่สวยงามมากนะครับก็จะมี
have our reading.
หลายคนนะครับก็มาถ่ายรูปกันนะครับดูนะครับ
Fighting fell like a symbol.
น้องๆนะครับมาถ่ายรูปกันนะครับเป็นวิวที่ สวยงามนะครับเป็นฉากที่สวยงาม
We were gonna stay as one if it killed us, but you and I were really only kids. I had to see what it was Like to live. But I used to dream about you, used to dream about you, used to dream about you. I used to dream about you, used to dream about you, used to dream about you.
ครับตอนนี้นะครับก็ถือว่าได้ชมกันคร่าวๆนะครับสำหรับหาดอ่าวมะนาวนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ เขตพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมคลิปนี้ครับสวัสดีครับ